คุณณัฐพงษ์ทวนอีกทีสิ
ครับ
ว่า490เท่าไหร่นะที่คุณณัฐพงษ์พูด
496 คนที่ลงคะแนน
โอเค496คนที่ลงคะแนนเนี่ยลองแจกแจงหน่อย
คุณปฏิพัฒน์ จากก้าวไกล
อือฮึ
312 คะแนน
โอเค 312คะแนนโอเค
312 ครับ คุณวิทยาแก้วพลาได จากรวมไทยสร้างชาติ 105 คะแนน
105คะแนนโอเค
งดออกเสียง 77 คน
โอเค
บัตรเสีย 2 คน เอาคุณวิทยา
คราวนี้312คนใช่ไหม
ครับ
เรายังไม่รู้รายละเอียดนะ แต่เราคิดว่า312คนเนี่ย คือพันธมิตร พรรคร่วมรัฐบาล8พรรค
ครับ
ลงให้กับ
หมออ๋อง
ลงให้กับคุณปฏิพัฒน์อะ ครบ ไม่มีแตกแถว
ครับ
พอจะพูดอย่างนี้ได้ไหม
ผมว่าน่าจะได้
โอเคหมายความว่า คุณปฏิพัฒน์ก็ลงให้ตัวเองด้วยใช่ไหม
ลงให้ตัวเองแล้วอาจจะมี
ประธานในที่ประชุมก็ลงให้ด้วยนะ
ไม่เห็นแฮะ <laughs> ประธานนี้ผมไม่แน่ใจ
ไม่เป็น เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าลง
ไม่น้อยกว่า312ไม่น้อยกว่า312ถ้าไม่ลงให้หรือไม่ลงด้วยไม่ลงให้ตัวเองก็จะต้องขั้นต่ำ310แสดงว่าจะต้องมีคนอื่นมาลงให้2คน
ครับ
ถูกไหม
ใช่
เราคิดอย่างนี้ ที่งดออกเสียงเท่าไหร่นะ
77 คน
77คนเนี่ยเราพอจะมั่นใจได้ว่า
เป็น
เป็นพรรคพลังประชารัฐ40คน เพราะว่า มีคนจากพรรคพลังประชารัฐพูดว่าจะงดออกเสียง ส่วนอีก37คนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพรรคไหนเพราะถ้าตามเกณฑ์แล้วเนี่ย พรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องลงให้กับคุณวิทยา
ครับ
อันนี้เราไปดูที่คุณวิทยาได้สิเท่าไหร่
105 คน
105คน105คนลองเดาดู105คนนี่ก็ควรจะมาจากรวมไทยสร้างชาติ36คน
รวมไทยสร้างชาติ ครับ
ถูกไหม
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เป็นไปได้
25
25แต่ผมคิดว่าประชาธิปัตย์อาจจะสปลิตนะ25ก็เป็น
61
61คนก็ยังขาดอยู่
ขาดอีก44 คน
อันนี้ก็จะมาจากไหนล่ะ คือจะ ในฝั่งที่ลงคะแนนให้คุณ วิทยา บวกกับงดออกเสียงรวมมันที่เท่าไหร่
วิทยาบวกงดออกเสียงนะฮะ105บวก77 182คน
อันนี้ก็ขาดไป6คน เพราะเขามี188ถูกไหม
187หักคุณพีรพันธ์
187ทางนั้นก็ต้องหักไปคนหนึ่งนะ312เนี่ยก็ต้องหัก
ก็เหลือ 311ใช่
ต้องเหลือ311 แต่ในเมื่อได้312เนี่ยต้องมีคนอื่นมาเติม
ครับ ผมว่าน่าจะเป็นพรรคเล็ก
พรรคเล็ก
ที่เคยบอกว่าจะสนับสนุน
พรรคใหม่
สองสามพรรคอ่ะครับ
อาจจะเป็นพรรคใหม่อาจจะเป็นพรรคใหม่ ไอ้ตัวเลขนั้นก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ความหมายในทางการเมืองอ่ะมันอยู่ที่ ความพยายามที่จะแยก เพื่อไทยออกจาก ก้าวไกลเนี่ยมองผ่านการลงคะแนน รองประธานสภาคนที่หนึ่ง คือคุณปฏิพัฒน์เนี่ย ต้องบอกว่าความพยายามนั้นล้มเหลว
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีความหมายอธิบายต่อไปได้ว่า ในการลง มติให้ความเห็นชอบ คุณ พิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย จำนวนที่ certain 300อาจจะเป็น312นะเพราะว่า เมื่อได้ตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอน ในการ ขยับรายชื่อสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล1คนเข้ามาเติมเนี่ยคงจะ เช่นเดียวกับของพรรครวมไทยสร้างชาติอีก1คนขึ้นมาเติมเนี่ย
ครับ
มันก็จะกลับไปเป็นตัวเลข500เต็ม เพราะว่าเที่ยวนี้ไม่มีการเลือกตั้งซ่อมต้องรอ เที่ยวนี้ไม่มีสสคนไหนป่วย ลาประชุมไม่มี แต่ไอ้2คนที่หายไปนี่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ที่ว่ามาไม่ครบ มา496อ่ะ ไม่ได้มา498อ่ะ ใช่ไหม มันต้องมา498นะถ้าตัดพีรพันธ์กับคุณอะไรนั่นออกไปอ่ะถูกไหม
ครับ
โอเค งั้น ขั้นตอนจากนี้ นะอันนี้คือความจริง ที่ปรากฏ นะ เป็นฐานที่เราจะว่ากันต่อใช่ไหมคุณณัฐพงศ์
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนจากนี้ ทางสภาผู้แทนราษฎรก็คงจะ เป็นหนังสือแจ้งจากทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ประกอบกับรายงานการประชุมผลการเลือกตั้งอะไรอะไรทั้งหมดตามระเบียบข้อบังคับ ทำเป็นหนังสือไปถึงรัฐบาล ไปถึงสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ครับ
ผมให้อย่างช้าพรุ่งนี้ อย่างเร็ววันนี้ อย่างช้าพรุ่งนี้เอาเป็นว่าพรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ
พรุ่งนี้วันที่5ก็ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ต้องตรวจสอบอะไรให้เรียบร้อยทั้งหมด แล้วก็ทำหนังสือปะหน้า ส่งไปให้คุณประยุทธ์ นะ ถ้าคุณประยุทธ์โอเคก็จะไปพร้อมกับ ร่าง ประกาศ แต่งตั้งเนาะ
ครับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
สามท่าน
ครับ
ก็อาศัยอำนาจตามความเลยก็ว่ากันไปนั่นนะนั่นก็เป็นภาษากฎหมาย ถ้าออกจากคุณประยุทธ์พรุ่งนี้ วันที่6หรือออกจากคุณประยุทธ์วันที่6นะ กระบวนการน่าจะเสร็จสิ้นภายใน วันที่7 วันศุกร์
ครับ
แต่อาจจะประกาศลงในราชกิจจาในวันที่8วันเสาร์
อืม
นะ ตรงนั้นก็จะย้อนกลับมาก็จะมีพิธีนะผมเข้าใจว่าที่สภาคงต้องมีพิธีรับพระบรมราชโองการ ครั้งที่แล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแต่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
เสร็จแล้ว ก็จะมากำหนดวาระการประชุมของ รัฐสภาแล้วตอนนี้เป็นประธานรัฐสภาแล้ว
ครับ
ปกติเราก็ต้องบวก3
อืม
วันที่หนังสือออกบวก3เพื่อให้มาประชุม พร้อมกับมี วาระการประชุม
ครับ
นะ มันก็จะตก วันใดวันหนึ่งวันนี้นะ12 13 14
อืม
วันที่เป็นไปได้มากที่สุดในขณะนี้คือ
วันที่
13 กรกฎาคม
อืม
งั้นเราก็จะมีช่วงได้พักสมองนะ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคราวนี้ก็จะตามข่าวกันอุตลุดละ อย่างนั้นอย่างนี้ซีนารีโอฉากทัศน์1 2 3 4 5 8 9 10อะไรก็ว่ากันไปซึ่งไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่เชื่อใครแล้ว <laughs> เอาตามข้อเท็จจริงนะ แล้วเราก็จะได้พักสมองกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่งคุณณัฐพงศ์
ครับ
ก่อนที่จะมาบู๊กันตอนใกล้ๆ ฟังจากคุณวันนอร์ พูดถึงเรื่องการลงมติ นายกรัฐมนตรี น่าจะสัก2 ครั้ง
อืม
ครั้งแรกมานับดูขาดเกินยังไงแล้วก็อาจจะอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เป็นกระบวนการต่อไปแล้ว
อืม
ถ้าคุณพิธาได้ก็จบตรงนั้น
ครับ
ถ้าคุณพิธาไม่ได้ก็ไปจบแบบอื่น
อืม
นะ ก็จะไปจบแบบไหนนี่อย่าเพิ่งได้เดานะอย่าเพิ่งไปเดา นะอย่าเพิ่งไปเดาว่าเพื่อไทยจะก้าวไกลจะมาเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยถ้าก้าวไกลมาเป็นฝ่ายค้านจะไปจับมือคนยังไม่ต้องไปคิด คิดเป็น ขั้นเป็นตอนเป็น step step ไป ว่าคิดอะไรล่วงหน้าผิดทั้งนั้น
ครับ
บรรดากุนซือบอกว่า ประธานสภาจะเป็นสุชาติตันเจริญนี่ไม่ใช่เลยนะ
อืมอืม
ไม่มีเงาไม่มีวี่เลยนะคุณณัฐพงศ์ ถูกไหม
อืม
ก็สรุปความอย่างนี้คุณณัฐพงศ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมก่อนเราจะเปิดสาย
ครับก็นั่นแหละก็เดี๋ยวต้องรอใช่ไหมวันช่วงสัปดาห์หน้า
ครับ
สองครั้งจะพอแล้ว
ไม่แล้วสองครั้งก็พอแล้วคุณณัฐพงศ์
<laughs> พอไหม
พอ
พอแล้ว
ครั้งแรกเนี่ยเพื่อเช็ค จาก312เนี่ยมันดันไปได้ เท่าไหร่ แต่การที่เขาผนึกกำลังกันได้อย่างนี้เนี่ย มันปิดช่องหลายช่อง ต้องไปว่ากันที่การลงมติให้ความเห็นชอบคุณพิธาก่อน
ครับ
เพื่อดูจำนวนที่มัน certain ก่อน จำนวนที่มันแน่นอนก่อน
อืมตัวที่แน่นอนแน่นอน
จำนวนที่มันแน่นอนก่อน หลังจากนั้นค่อยคิดต่อ
ครับ
นะ ถ้าคุณพิธา เป็นนายก การแบ่งกระทรวงและจำนวนรัฐมนตรีก็จะทำตามสูตร14 14 7
อืม
14นี่คือเพื่อไทย
14คน
14นี่คือก้าวไกล
ครับ
7นี่คือ6พรรคร่วมรัฐบาล โอเคไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณพิธาไม่ผ่านจริงๆลงมติไปแล้วมองแล้วไม่มีโอกาสผ่าน ก็ ช้อยแรก คิดให้ก่อนกันแล้วกันนะจะคิดให้ก็คิดได้ ช้อยแรกก็คือว่า เปลี่ยนตัวมาเป็นคนพรรคเพื่อไทยโดยก้าวไกลยังอยู่ใน 312แล้วก็ลองโหวตดู
อืม
อันนั้นคือช้อยที่หนึ่ง
ครับ
ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ
ครับ
ช้อยที่สองคือ ดีล8พรรค จบแค่ตรงนั้น ก้าวไกล ไม่เป็นพรรครัฐบาล ก็จะเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีพรรคก้าวไกล
อืม
ส่วนจะไปดึงใครมาอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึง
ครับ
เอาแค่นี้ก่อน
โอ้โห
เอาแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งคิดอะไรละเอียด
ครับ
step by step
สเต็ป
เพราะที่ผ่านมา ผิดหมด
แต่ครั้งนี้นี่ต้องบอกว่าคือมันต้องมองทีละ step อย่างเดียว
ใช่ผิดหมดผิดหมด
ใช่ไหมฮะ อ่า
คือถ้ามองข้ามช็อตมากๆผิดหมด
ครับ
คือจริงๆชื่อคุณวันนอร์เนี่ยมาตั้งแต่แรกๆเลย
ครับ
มาตั้งแต่แรกๆเลยแต่มันจมหายไปในระหว่างการพูดคุยกัน ส่วนเบื้องหลังการไปเจรจาจะออกมาอย่างนี้ไงก็ เดี๋ยวในอนาคตก็คงมีคนมาเล่าให้ฟังเองหรือถ้าเราอยากฟังเราก็ไปนั่งคุยกับใครสักคนที่เขา
ครับ
อยู่ในวงเจรจาให้เขาเล่าให้ฟังก็คงทราบแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญแล้วล่ะ
อืม
เพราะ มันก็เดินหน้าต่อไปอย่างที่ผมบอก ผมไม่เรียกว่า scenario scenario อะไรนะผม
ครับ
step by step ดูรัฐธรรมนูญประกอบด้วยอะไรด้วยนะ อันนี้ตัวแทรกซ้อนขณะนี้เราต้องมองกลับไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ใช่ไหม
ครับ
ทั้ง3ประเด็น
อืม
ประเด็นรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ประเด็น พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งมาตรา 151 แล้วก็ประเด็นเรื่อง รัฐธรรมนูญมาตรา 46 ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
นะ ต่างกรรมต่างวาระ มีทั้ง ไปจากกกต.มีทั้งไปจากสำนักงานอัยการสูงสุด มีทั้งไปด้วยคนไปยื่นเอง
อืมอืมอืม
ไปสองศาลเป็นอย่างน้อย
ครับ ครับ
คือศาลรัฐธรรมนูญ กับศาลยุติธรรม นะ ยังไม่รู้ว่าจะมีประเด็นของศาลปกครองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า อันนั้นคือเรื่องเกี่ยวข้องกับกรณีการวินิจฉัย เรื่องจะใช้เงินคืนให้กับบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน
อืม
อันนั้นก็ค้างอยู่อีกอันก็เข้าใจว่าน่าจะมาในห้วงเวลานี้แหละใกล้ๆกัน
ครับ
ไอ้ตัวนี้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ใน3เรื่อง4เรื่องที่ผมพูดเนี่ย เราก็ต้องหยิบมาเป็นปัจจัยในการพิจารณา
อืม
ในการจะลงมติ ให้ความเห็นชอบการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณพิธา
ครับ
โอเคไหมครอบคลุมยัง
ครอบคลุมครอบคลุม